และสำหรับวงการศิลปะศิลปินชาวรัสเซียก็รับรู้ได้ถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากสงครามรัสเซียยูเครนนะคะซึ่งส่งผลต่อการสร้างสรรค์ผลงานของเขาด้วยแต่เขาก็ระบุว่าต้องทำใจและพยายามปรับตัวแต่ก็จะเดินหน้าผลิตผลงานเพื่อสันติภาพต่อไปค่ะติดตามรายงานจากคุณกิติพัฒน์ชื่นสุขจิตค่ะ
วลาดิเมียร์ ออฟชินิคอฟ วิศวกรวัยเกษียณชาวรัสเซีย ใช้เวลาร่วมทศวรรษในการวาดภาพบนฝาผนัง บนอาคารต่างๆ รอบๆเมืองเล็กๆที่เขาอาศัย ทางตอนใต้ของมอสโก เมืองหลวงของประเทศรัสเซีย ตั้งแต่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน ศิลปินวัย 84 ปีผู้นี้ค้นพบว่างานศิลปะของเขาบางงานนั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการอีกต่อไป เขากล่าวว่ามีงานชิ้นหนึ่งที่ใช้สีน้ำเงินและสีเหลือง ซึ่งเป็นสีของธงชาติยูเครนบนผนังของอาคารแห่งหนึ่งนั้น ถูกคนใช้สีขาวไปทาทับ เมื่อได้เห็นศิลปินชาวรัสเซียจึงใช้วิธีนำดินสอสีดำวาดรูปนกพิราบลงบนผนังสีขาว ที่แต่เดิมเคยเป็นสีของธงชาติยูเครนมาก่อน เมื่อมีคนในพื้นที่เห็นและข่มขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ เขาก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัว และยังยืนยันที่จะวาดรูปนกพิราบต่อไป เขากล่าวว่าอายุขนาดนี้แล้วไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร ไม่ว่าจะโดนร้องเรียนอะไรก็ตาม จะไม่มีใครที่จะต้องมาเดือดร้อนแทน วลาดิเมียร์ถูกปรับเป็นจำนวนเงิน 35,000 รูเบิล หลังจากที่ได้วาดรูปเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีธงชาติยูเครน มีภาพระเบิด 3 ลูกอยู่บนศีรษะของเธอ ซึ่งรูปนี้ถูกวาดไว้บนผนังของอาคารแห่งหนึ่งในเมืองโบรอฟสค์ มีชาวบ้านประมาณ 150 คน ร่วมระดมเงินเพื่อช่วยเหลือในการจ่ายค่าปรับ
И России. Девушки с цветами флагов Украины и России стоят, изображают дружбу. Это плакат советских времен. И что мы имеем сейчас? Вот все это рухнуло. И только можно ностальгировать по ушедшему времени.
ตั้งแต่รัสเซียส่งกองกำลังทหารเข้าไปยังประเทศยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ สัญลักษณ์ต่างๆที่แสดงออกถึงขั้วตรงข้ามของรัสเซียไม่เป็นที่อนุญาตและถูกถอดถอนทั้งหมด วลาดิเมียร์กล่าวว่าเขาวาดภาพเหล่านี้เพื่อแสดงจุดยืนที่ชัดเจน และแสดงความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อสื่อสารต่อไปยังผู้คน เขาหวังว่างานศิลปะจะช่วยโน้มน้าวจิตใจของผู้คนให้เห็นอกเห็นใจกัน
Понимаете? Для тех, кто политикой не занимается, кто ходит только на работу, кроме работы и домашних дел ничего не знает и отдыхает у телевизора. Вот и все.
วลาดิเมียร์ ออฟชินิคอฟ เป็นที่รู้จักจากงานศิลปะที่วาดไว้ในเมืองและรอบๆเมืองโบรอฟสค์ งานชิ้นหนึ่งที่เป็นที่โด่งดัง คือภาพที่เขาวาดเพื่ออุทิศให้แก่อิสรภาพของเมืองนี้ จากกองกำลังของทหารนาซีในปีคริสต์ศักราช 1942 ซึ่งถูกวาดไว้บนผนังของอาคารสำนักงานการเกณฑ์ทหารของเมืองโบรอฟสค์ กิติพัฒน์ ชื่นสุขจิต Thai PBS รายงาน